ใช้เครื่องมืออะไรของ LINE บ้างในการทำธุรกิจ
คือจริงๆผมว่าหลายๆคนน่าจะใช้แบบเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าของผมเนี่ยเป็นทัวร์เนี่ยมันรายละเอียดมันเยอะ เราก็จะปิดการขายเนี่ยใน Line OA เป็นหลักเลยครับ เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องเก็บหน้าพาสปอร์ต มีรายละเอียดลูกค้าเดินทาง period ไหน อันนี้ไปส่งไปบริษัทไหน center ไหนอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใช้โน้ตใน Line OA
ค่ะ
ที่เก็บรายละเอียดลูกค้าไว้ แล้วก็อย่างตอนนี้ครับใน
อืม
Line OA เนี่ยถ้าหลายหลายท่านอาจจะทราบแล้วบางคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือว่าลิงก์แชทนะครับมันไปเก็บในระบบหลังบ้านของเราได้ แล้วเวลาคลิกปุ๊บเนี่ยมันวิ่งไปที่แชทลูกค้าคนนั้นเลย ถ้าเรามีระบบ
ค่ะ
Database ที่เก็บอ่ะ ก็คือเก็บลิงก์แชทนี้ได้ เพราะว่าหลังบ้านเรามันจะวิ่งเข้าไปหาลูกค้าคนนั้นทันที
ลูกค้าคนนั้นเลย
โดยที่ว่าไม่ต้องมานั่ง search เมื่อก่อนเราจะต้องนั่ง search กัน
ค่ะ
ตอนนี้ครับก็คือในเรื่องต่างๆ พวกนี้ครับมันจะเป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆ ที่ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดคน
ค่ะ
เพราะอย่างของเราเนี่ยคือขายทั่วประเทศแล้วก็ไม่ได้มีหน้าร้านครับ ก็คืออยู่บนตึกออฟฟิศชั้น 11 ชั้น 12
อันนั้นคือออฟฟิศแต่เราใช้เครื่องมือออนไลน์ของ
ใช่
LINE เนี่ยแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ในการสื่อสารนะคะ
ก็ทั้ง Line แอดทั้ง Line OA เนี่ยคือเราใช้หมด ทั้งพวก Gain Friend อะไรพวกนี้เราก็ใช้หมด แล้วก็
ดิฉันติดตามคุณนะ Unithaitrip โหดมากจ้า ฉันเก็บกระเป๋าไม่ทัน โปรไฟไหม้แพ็คกระเป๋าคืนนี้เกาหลี โอ้โห พี่เก็บกระเป๋าไม่ทันเลยบอกตรงๆ
ครับมันก็คือการ broadcast มันก็ สามารถทำให้เกิดโปรไฟล์ไหม้ได้
ค่ะ
เนื่องจากมัน reach เข้าถึงผู้คนเนี่ยได้ไวที่สุด
100%
ใช่กดคลิกเดียวปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วว่ามีโปรไฟล์ไหม้
ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณเครื่องมือนี้จริงๆแหละที่ทำให้มันแบบมันมีโปรไฟล์ไหม้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวก tag ต่างๆ พวกนี้ครับก็คือลูกค้าคนนี้ใครเป็นคนดูแลใครเป็นคนเจ้าของก็ติด tag sales ไว้
ค่ะ
เซลล์คนนั้นก็ จะรู้ว่าอันเนี้ยลูกค้าคนนี้เป็นของเซลล์คนไหนก็ไปตามกันได้อีก เพราะฉะนั้นพวก tag พวกอะไรพวกนี้ครับจริงๆค่อนข้างสำคัญมากใครที่ยังไม่ได้เริ่มใช้ Line OA หรือว่าเพิ่งเริ่มใช้อะครับ เวลาที่ลูกค้าทักมาเขาชอบอะไร จริงๆ ถ้าเราติด tag ไว้ตั้งแต่แรกเริ่มต้น business อะครับ มันจะดีมากๆ และจะประหยัดค่า broadcast ขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าอยากไปญี่ปุ่น เราอาจจะติดว่าโอเค ลูกค้าคนนี้หาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ค่ะ
เวลาเรายิง broadcast เนี่ยเรายิงที่ติด tag อย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องยิงทั้งหมด
ขอแอบขยี้นิดนึงได้ไหม ตอนนี้มีคนติดตาม Unithaitrip อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณถ้าคน add ไลน์แบบออร์แกนิกจริงๆ ประมาณ 800,000 กว่าคน
ค่ะ
ครับ แต่มันก็ rate block เนี่ยมันก็จะเยอะนิดนึง เพราะว่าของผมเนี่ย
เสียงคุณผู้หญิงเขาตกใจหุยดังมากหุย
800,000 กว่าคนแต่ว่า rate block มันก็จะเยอะเพราะว่าเรายิงหาลูกค้าเยอะ
800,000
ลูกค้าบางท่านก็จะรำคาญ แล้วก็ใช้
ใช้เทคนิคยังไง ในการให้คนมาติดตามเนี่ยออร์แกนิก 800,000 คุณ
คือจริงๆเราต้องตั้งใจก่อนว่า เราจะใช้ช่องทางอันไหนเป็นช่องทางหลักในการติดต่อลูกค้า
ออกแบบ sales funnel ให้ดี
ใช่ครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอมันกระจัดกระจายไปหลายที่เนี่ย
อืม อืม
เอาลูกค้าทักอันนี้ตอบช้า อันนี้ตอบไว อันนี้อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็คืออย่างผมเนี่ยอ่ะผมเลือก
ค่ะ
Line OA เป็นที่ปิดการขายลูกค้าสักประมาณ 90%เพราะว่าผมรู้สึกว่าลูกน้องเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกน้องเราถนัด
ค่ะ
แล้วก็
ลูกค้าก็ถนัดด้วย
ลูกค้าก็ถนัดด้วย เพราะว่าลูกค้าคนไทยก็ใช้
ค่ะ
Line อยู่แล้วทั้งวันทั้งคืนนะครับ ตลอดเวลาเราก็เลยเลือก Line OA เนี่ยแหละปิดการขาย ซึ่ง เราคิดว่าเราเป็นบริษัททัวร์แรก ๆ ที่ตั้ง chat center ขึ้นมานะครับ เพราะว่าการคุยโทรศัพท์เนี่ยบางทีคุยปุ๊บเนี่ย2 ชั่วโมงลูกค้าอาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าเราแชทอยู่ 2 ชั่วโมงเนี่ยเราคุยคนหนึ่งเนี่ยคุยกับลูกค้าได้ทั้ง 20 คน ผมก็เลยโอเค
ค่ะ
ถ้าแชทมาซื้อทัวร์เนี่ยหรือว่าอย่างเงี้ยก็คือไปซื้อใน LINE Shopping เนี่ย
อืม
ผมลดให้แต่โทรมาซื้ออะผมไม่ลด
อ่ะโซอี้ขออนุญาตถามลึกขึ้น เมื่อกี้รู้แล้วคนติดตามประมาณ 800,000 คราวนี้มีเซลล์กี่คนที่บอกโหยต้องมาติด
ครับ
tag ลูกค้า เพราะการติด tag ลูกค้า เราต้องคุยกับเซลล์ทั้งหมดด้วย คุยกับแอดมินทั้งหมดด้วย
ครับ
ว่าเราจะสร้าง category ของ tag ยังไง
หลักหลักๆเลยเซลล์จะติดว่าลูกค้าคนนี้เป็นของเขาดูแล อันนี้คือหน้าที่หลักของเซลล์
ค่ะติดชื่อก่อน
แต่ในหน้าที่หลัก ใช่ติดชื่อก่อน
กิ๊กเก๋ไก่ก้อยอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ คือแอดมินมันจะมีหลายหลายหลายแผนกอะครับ ของผมนี่มีแบบแอดมินไล่ล่าง
ค่ะ
คือตอบจากข้างล่างก่อน เพราะว่าลูกค้ารอนาน เพราะเนื่องจากว่า บางท่านก็ทักกันเข้ามาเยอะ เวลาเรายิง broadcast ทีเปรี้ยงไปถึงคนประมาณสัก400,000กว่าคนที่ไม่ได้บล็อกเราอะครับ
อืม อืม
traffic มันก็มาเป็นเหมือนสึนามิเลยตูมก็คือคนทักเข้ามาพันเป็นพันๆในวินาทีเดียวกัน
ถูกต้อง ค่ะ
เราก็ต้องมีแผนกเหมือนโกยโกยข้างล่างอะตอบไวๆอะเน้นไวไม่เก็บเลย
ไล่ต่อ
เน้นตอบรับอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ปิดการขายไม่อะไรทั้งนั้น คือตอบเป็นเหมือน
ค่ะ ตอบก่อน
service อะ service อย่างเดียว แล้วเขาก็พวกนี้จะมีหน้าที่คอยแปะว่าอันนี้หาญี่ปุ่น อันนี้หาเกาหลีหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าติดแท็กเอาไว้ก่อน
พวกขายก็คือติดชื่อตัวเองไป เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องประชุมกันในองค์กรว่า
อ่า
คุณจะสร้างเป็น tree ลงมายังไง ในการบริหารจัดการ tag หรือว่าโน้ตหรือว่าอะไรต่างๆอะครับ
เห็นละเมื่อกี้เขาติด2แท็ก1ติดชื่อแอดมินก่อนว่าใครดูแล2ติด เรียกว่าประเภทสินค้าแล้วกันเนาะทัวร์เกาหลีทัวร์ญี่ปุ่นนะซึ่ง2อย่างเนี่ยต้องมีละนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือบางท่านนะคะบาง corporate นะคะบางแบรนด์ก็อาจจะสร้าง category อื่นๆเพิ่มขึ้นมาได้เช่นเป็นลูกค้าเก่านะคะเป็นลูกค้าขาจรเป็นลูกค้าซื้อซ้ำเป็นลูกค้า VIP เราก็สามารถตั้งค่าได้เพิ่มเติม
ใช่ใช่อันนี้ผมก็ทำเหมือนกัน ก็คือเป็นลูกค้าที่แบบลูกค้าประจำเลย ต้องดูแลดีๆนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรแบบเนี้ยใช่
เที่ยวทั้ งครอบครัวเลย
ถ้าเกิดว่ามีปัญหานี่โดนแน่สำหรับลูกค้าที่ติดแบบ VIP ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพอซื้อกับเราตลอดเวลา
ของมิวสิกน่าจะมีเทคนิคอีกเยอะนะคะหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุณมิวสิกเป็นนักร้องคุณไหมคะ แนะนำตัวนิดนึง
นานแล้วครับ
นานนะ
คือเมื่อก่อนเป็น AF4 ครับ ก็คือ 16 ปีที่แล้วแล้วนะครับ ชื่อ Music ก็คือเป็น V8 เมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็ลองลองบ้างครับ
ค่ะ
แต่ว่าลองเราไม่ได้ตังค์แล้ว
ค่ะแต่เวทีนี้ไม่ได้ร้องนะ